สวัสดีครับเล่าจาภาษาเกษตร สถานที่ถ่ายทำรายการสวนบักนาวเป็นเกรียงไกรสวนไผ่หวานน้องโดนคือเก่า บ่เป็นรายการสดเป็นเทป เมื่อนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา อาชีพดั้งเดิมอาชีพณปัจจุบันนี้ที่มีรายได้ในการดำรงชีพอยู่ซุมื้อนี้ก็คือ อาชีพเกษตรกร มีอาชีพเป็นเกษตรกรครับ ปลูกบักนาวปลูกไผ่เลี้ยงไก่ป่าไผ่ปลูกทุกชนิดในประเทศไทยและก็เป็นอุปนายกสมาคมไผ่คนที่หนึ่ง ของประเทศไทย ผู้ใดสนใจเรื่องการเกษตรผมเป็นเจ้าของกลุ่ม อยู่ใน เฟซบุ๊ก สื่อกลุ่มวัฒนมาหากินบนผืนแผ่นดินไทย อยากเข้าไปเรียนรู้เรื่องการเกษตรต่างๆเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆเข้าไป หรือสิเข้าไปเรียนรู้อยู่ในกลุ่มอื่นๆกลุ่มคนอยากเฮ็ดเกษตร กลุ่มเฮ็ดกลุ่มคนอยากเลี้ยงงัว กลุ่มร่วมพ้นคนปลูกบักนาวหลายกลุ่มเรานี่ผมเป็นสมาชิกอยู่ แต่ละกลุ่มวัตถุประสงค์ต่างกันคนแต่ละกลุ่มก็ต่างกันอยากรู้เรื่องไหนเข้าไปกลุ่มนั้นๆล่ะ หยุดขณะนี้กำลังสิ พ่นยาพ่นสารเคมีบักนาว ผมปลูกบักนาวอยู่สองไร่ เดิมที่ปลูกไผ่แปลงนี่แต่ว่าไผ่ออกดอกตายมันก็เลยปลูกบักนาว ช่วงที่ผ่านมาบ่ได้พ่นสารเคมีเนื่องจากว่าบักนาวอยู่ในช่วงที่ฝนมันชุกฝนมันตกหนักก็เลยบ่ได้พ่น มื่อนี้ฝน ปลายฝนแล้ว หน้ากระสิหมดไปแน่จักน้อยแล้วล่ะ แต่ต้นหนาวเข้ามาแล้ว ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเอาเห็นบักนาวมันออกดอก ผมบ่ได้เฮ็ดบักนาว นอกฤดูผมเฮ็ดบักนาวในฤดูนี่แหละแต่ว่าผมก็ใส่ปุ๋ยทางใบ แล้วก็ใส่สารเคมีอย่างอื่นร่วมกันไปนะถ้าบักนาวออกดอกช่วงประมาณพฤศจิกาเนาะไล่ไปพฤศจิกาท่านว่ามกรากุมภามีนาเมษาซึ่งผมก็ประมาณไว้แล้วผมจะขายอยู่ประมาณปลายมีนาต้นเมษาซึ่งก็สิได้ราคาพอสมควรอยู่ บ่คาดหวังหยังหลายดอกเอาได้ปีละสี่ห้าแสนก็พออยู่ดอกพอได้ใส่เงินเนี่ยจักเล็กจักน้อยเอาซ้ำนี่ก็เอาปลูกสองไร่หนึ่งได้สี่ห้าแสนก็ถือว่าได้หลายแล้วล่ะ คันอยากได้หลายก็นั่นปลูกสิบไร่สิบ่ดีติบ่ กำลังเขามีเท่านี้ คันคิดไปหวังรวยเอาตัวเลขเอาเอากำไรเป็นตัวตั้งเอายอดผลผลิตเป็นตัวตั้งแล้วแล้วปลูกตามนั่นการปลูกสิบไร่ได้ห้าล้านเจ๊งตั้งแต่คิดเลย ไม่ต้องไปเฮ็ด มาเบิ่งเรื่องสารเคมีบัดนี้บักนาวอยู่ช่วงนี้ก็กำลังเก็บสะสมอาหารบางต้นก็ออกเริ่มออกดอกเก็บสะสมอาหาร เก็บสะสมอาหารเนี่ยถ้าทั้งดินถ้าบ่มีปุ๋ยสูตรเร่งโตหรือสูตรเก็บสะสมอาหารต้องใส่แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ใส่สูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ใส่แต่ว่าเวลาใส่อย่าใส่ให้มันโดนโค่นสัมผัสกับลำต้นต้องใส่ห่างจากลำต้นอย่างต่ำๆอย่างอย่างหน่อยๆคืบหนึ่ง ต้นบักนาวมันบ่งออย่าไปคิดว่ามันสิงอแล้วต้องเอาไว้ฉีดโค่นแล้วมันสิกิน มันค่อยสิกินได้บ่แม่น ต้นบักนาวบ่งอเฮาปลูกเฮาเอาเฮาเอากองไว้อยู่หม้องหันเวลาเฮารดน้ำ น้ำก็สิละลายปุ๋ยลงไปแทรกซึมไป ได้คือเก่า แต่ว่าเกษตรกรบางคนบอกก็บ่เข้าใจเว้าก็บ่ฟัง โง่อวดฉลาดเอามันนี่ละเอามันใกล้ๆสุดท้ายบักนาวตายเลยยืนต้นตายต้นอายุห้าปีก็ตายสองปีก็ตาย มาเบิ่งสารเคมีที่สิใช้ในการพ่นมื้อนี้ อันดับแรกเลย ผมใส่คอปเปอร์ไดออกไซด์ไอตัวคอปเปอร์ไดออกไซด์ซื้อการค้าว่าฟังกุรานบ่ได้ค่าโฆษณานำเขาบ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทสารเคมีใดๆทั้งสิ้นใส่ตัวนี้เว้าให้ฟังตัวนี้ ถ้าบริษัทโซตัสสนใจจะโฆษณาเอามาติดต่อเด้อนี่เว้าให้แต่ บริษัทโซตัสฟังแล้ว ให้เกษตรกรฟังใส่คอปเปอร์ไดออกไซด์หรือฟังกุราน อันนี้ฉีดพ่นตามอัตราส่วนเขาบอกไว้เรียบร้อยแล้วว่าอัตราส่วนใส่เท่าไหร่ตามอัตราส่วนนี่แหละ ตามอัตราส่วนนี่ อ้าวต่อมา ในระหว่างที่บักนาวแตกใบอ่อนขณะนี้ปัจจุบันนี้บักนาวแตกใบอ่อนใบน้อยๆเนี่ย แมลงศัตรูที่สำคัญของบักนาวก็คือเพลี้ยไฟ นอกจากเพลี้ยไฟแล้วคัน ใบมันคลีอีกออกอีกจักหน่อย หนอนชอนใบ หนอนชอนใบสิใส่อีหยังเพลี้ยไฟใส่หยังหนอนชอนใบกับเพลี้ยไฟอาจจะใส่อะบาเมกตินก็ได้ อะบาเมกตินซื้อการค้าไปหาเอาเอง อะบาเมกติน ซื้อการค้าไปหาเอาเองอ้าว ถ้าพ่นไปเวลาพ่นนี่ถ้าใส่สูตรของท่านอาจารย์ดรระวีเศรษฐภักดี ขออนุญาตที่ เอ่ยอาจารย์เนาะเพิ่นบ่ว่าเฮาดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เฮาเพิ่นสอนลูกศิษย์อยู่เสมอว่าถ้าใส่สูตรหนึ่งสี่เจ็ดก็คือวันที่หนึ่ง หลังจากที่ใบใบใบแตกใบอ่อนแตกหน่อยๆนับไปอีกสี่มื้อ พ่นครั้งหนึ่งนับไปอีก ให้มันครบเจ็ดมื้อพ่นอีกครั้งหนึ่งสามเทื่อ อยู่เลย เพียไฟ แมงพวกแมงปีกแข็ง พวก แมลงพวกผีเสื้อ ครบวงจร อันที่หนึ่งพ่น อาจจะพ่นขาพวก ผีเสื้อพวกแมงปีกแข็งที่มันมา ถ้าแมงปีกแข็งลืมบอกถ้าแมงปีกแข็งผมใส่เซฟวิน เซฟวินนี่ใส่คาบารินกับของโซตัสอีกละ เอาโซตัส โฆษณาให้ดูเลยเด้อ บ่ได้มีส่วนใดส่วนเสียให้เดี๋ยวผมจะว่ามีโฆษณา แต่ว่าขันให้ก็เอาคือเก่าละ เอาถ้าแมงปีกแข็งพวกแมงสร้างงอบ พวก แมงกินุ่นแมงปีกแข็งทุกชนิดต้องใส่คาร์บารินค่อยสิเอาอยู่อันอื่นเอาอยู่ที่นี่ นับไปหลังจากพ่นไปแล้วมือที่สี่ มันอาจสิว่างไข่ อาจสิว่างไข่ ไข่ยังบ่ทันได้แตกหรือว่าไข่ที่แตกแล้วพ่นอีกทีนึงวันที่เจ็ดนี่ เอาให้อยู่ราบคาบไปเลยคือหนึ่งสี่เจ็ด อ้าวสารเคมีนอกจากนั้นแล้วเนาะขันว่าใส่สองตัวนี้ใส่ตัวไหนเนี่ย อามิดาคลอพิษ ของโปรวาโดซื้อการค้าว่าโปรวาโดของบริษัทอย่างไรนี่ ไบเออร์ อ่ะอันนี้ซื้อการค้าซื้อซื้อสามัญว่าอามิดาข้อพิษซื้อสามัญ อามิดาข้อพิษซื้อการค้าว่าโปรวาโดอันนี้แกเก่งเก่งพวกเพียไฟคือกัน อ่าพ่นสามตัวแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือปุ๋ยเร่งโตปุ๋ยสูตรเร่งโตหรือปุ๋ยสูตรเก็บสะสมอาหารของเกรียงไกรไทยอ่อน ซึ่งสูตรสองนี่ที่ที่ผมเห็นมามันจะมีศูนย์ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ร่วมกันไปอยู่ในหันอยู่แล้ว อาจจะใส่ลงไปหรือหรือจังของผมนี่ผมใส่อยู่แล้ว อ้าวแล้วสุดท้ายเลยคือสารจับใบสารจับใบผมใส่น้ำยาสั้นไล่ มันถูกดี น้ำยาสั้นไล่อันนี้หกสิบเจ็ดสิบบาท น้ำยาล้างจานเท่านี้ละมันจะมี สารลดแรงตึงผิว ชื่อว่า ซี เอส เจ็ด ไอตัว ซี เอส เจ็ด เนี่ยมันจะไปเคลือบใบน้ำยาตัวนี้ไปเคลือบใบน้ำสารเคมีไปเคลือบใบว่าให้ อ่าน้ำค้างน้ำหมอกเนี่ยไหลชะล่างลงไปมันก็ลดแรงตึงผิวได้น้ำมันแล้วมันก็เคลือบใบอยู่ได้หลายมือ ในการพ่นนี่ต้องพ่นยามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พ่นยามมื้อเช้าเนื่องจากว่ามีหมอกหลาย มันเปียก คนพ่นกะเปียกผมกะเปียก พอมันเปียกแล้วแล้วก็บ่ดีพ่นยามมื้อแลงเอาเอาแดดอ่อนๆซ้ำนี่ละพ่นพอดี พ่นเนี่ยผมใส่เครื่อง เครื่องผมใส่มอเตอร์สามแรง พอผมใส่มอเตอร์สามแรงแล้วก็ผมใส่ถัง สองไรนี่พ่นอยู่สามถังหนึ่งจะบักนาวมันขึ้นปีที่สองแล้วเด้บักนาวงามงาม บักนาวงามซุ่มออกดอกก็ออกดอกเสริมราก ของผมเป็นศูนย์เรียนรู้ เรื่องบักนาว ผมเป็นคณะกรรมการ หรือเป็นผู้แทน วิชาการในการพิจารณาเรื่องสินค้าเรื่องเกษตรเรื่องบักนาวของบอร์ดสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติอยู่ ก็ได้ จากประสบการณ์จากประสบเองเอามาถ่ายทอดให้ฟังปลูกบักนาวจนประสบความสำเร็จ ขายทั้งหมากขายทั้งพันธุ์ ขายทั้งขายสองอย่างขายความรู้น้ำ แต่ว่าความรู้มา มากับมาแบ่งเอา ปันเอาบ่ได้เสียเงินเสียคำบักนาวปลูกทั้งปอกสวมปลูกทั้งล่องดิน ลองไปเบิ่งคลิปต่างๆของผมที่ผ่านมา อ่ะในการพ่นที่นี่ต่อมา หัวพ่นที่ที่ใส่เนี่ยอาจจะใส่หัวแห้งอย่างหนึ่งเอาผม บ่แน่ใจว่าผมใส่มือกล้องใส่หลานใส่หลานไทยงานเขามาได้บ่ลูกมา เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งจักหน่อย อืม น่ะ อันนี้ว่าท่านไหนมียา เนี่ย พูดแล้ว ผมบ่ธรรมดาดิ พูดแล้ว แห้งครับ อ้าวนี่แหละ ปลูกบักนาวก็ต้องอาจจะใส่สารเคมีเนี่ยจักหน่อย เออถามมานี่ ไอ้คนที่รู้จักกันกับผมหลายคนเด้ มาขอจะกิ่งเนี่ยไปหยังโอ้ยจะขอกันถอพอเอ้ยเลี้ยต้นชาติกันเนี่ยแต่หมู่เจ้าก็มีเงินดาวเงินเดือนอยู่แล้วไอ้ผมว่ามีเงินดาวเงินเดือนหยัง ต้องลงทุนกิ่งตอนต้องผมต้องจ้างคนงานมาจอนมาตอนเสียเงินซื้อขุยบักพร้าวซื้อถุงดำ ผมย่างเข้าไปโกบอนย่างเข้าไปไทยวัสดุบอกว่าโอ้ย สาธุขอถุงดำไปตอนบักหน้าไม่ได้ไม่มีทางไม่ทางสีดาให้ เพราะฉะนั้นผมลงทุนตั้งแต่พี่ขึ้นไป ลงทุนในการพ่นสารเคมีลงทุนในการเอาตัดแล้วเอามาช่ำใส่เวลาเป็นเดือนสองเดือนอยู่ๆลึงแกนกันยังไงว่าว่าขอจะกิ่งสองกิ่งเป็นเงินมัดผมบอก ท่านกล้าขอแต่ว่าผมว่ากล้าให้ถ้าว่าถ้าผมถ้าผมเว่าตรงๆไปทุกสิ่งอย่างลงทุนด้วยเงินและแรงกายถ้าอยากได้ต้องซื้อเอา ของทุกอย่างมีไว้ขายบ่ได้มีไว้ขอ ไก่ปลาจึงไก่ปลากับเลี้ยงไก่ปลาไว้สองพันตัวก็บ่ได้ขาย อยากได้ อันที่หนึ่งเลยมาบูชาเอาอันที่สองเอาไปเขากับห้ามาแลกเอาบ่มีขาย อันนี้เว่าให้ฟังเอาละที่นี่ผู้ใดสนใจเรื่องบักนาว การโทรหาผมก็ต้องมีระยะเวลาจำกัดให้ผมเนี่ยเพราะมันดึกดื่นเที่ยงคืนก็โทรมาหาปรึกษาได้บ่มีหยังบ่มีปัญหาฟรี นะเอาเบอร์โทรศัพท์ไปศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หก ห้า สอง หก เดี๋ยวจักหน่อยมันมันสิคำก่อนสิพ่นบักนาวก่อนมีโอกาสสิมาเว้าจาภาษาเกษตร ให้ฟังต่อไปเมื่อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากผมนายเกรียงไกรไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ